สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เช้าวันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสถิติกันสักเล็กน้อยเนาะในยามเช้านะคะ หลายท่านที่ตื่นแล้วก็ทักทายกันมาหน่อยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการตรวจสอบนะคะ การ แจกแจงแบบปกติแบบปกตินะคะ หรือไม่ปกตินะคะ หรือว่าตรวจสอบการกระจายของข้อมูลเนี่ยเราเรียกว่า เราเรียกว่าการตรวจสอบหาค่า normality นะคะของข้อมูล เวลาเรานำข้อมูลเข้ามาค่ะ สิ่งหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องดูว่าข้อมูลนั้นเนี่ยมีการแจกแจงแบบปกติหรือไม่นะคะ เพราะว่าถ้ามีการแจกแจงแบบปกติเนี่ยเราจะใช้สถิตินะคะที่เรียกว่าสถิติพารามิติเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามีการแจกแจงที่ไม่ปกติอะค่ะ เราจะใช้สถิติที่เรียกว่า non parametric ซึ่งสถิติพารามิติกเนี่ยจะมีความแม่นยำนะคะมากกว่าสถิติ non parametric นะ เพราะฉะนั้นหลายท่านก็เลยบอกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าผลการทดสอบมาเป็นแบบ แบบอะไรนะคะ แบบ เอ่อ ไม่มีการแจกแจงแบบปกติ ก็ต้องพยายามที่จะให้มีการแจกแจงแบบปกติ ก็เลยต้องเพิ่มจำนวนข้อมูลนะคะ แต่ทีเนี้ยวันเนี้ยเราจะมาดูกันว่าเราจะมีวิธีการตรวจสอบหาค่า normality หรือว่าตรวจสอบดูว่าข้อมูลที่เรานำมาเนี่ยมีการแจกแจงแบบปกติหรือไม่นะคะ นั่นก็คือการทดสอบหาค่าความเบ้และก็ความโด่งนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปทำการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะทำไมต้องตรวจสอบค่า normality นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะ อย่างที่บอกว่าเราจะใช้สถิติตัวไหนเนาะที่มีความแม่นยำมากกว่ากัน ดังนั้นเราจะต้องนำข้อมูลเนี่ยมาทำการทดสอบก่อนนะคะ ข้อมูลที่นำมาทำการทดสอบเนี่ยก็คือข้อมูลที่มีลักษณะของ interval scale หรือว่า ratio scale นะ ข้อมูลที่เรานำมาทำการทดสอบเนี่ย อย่างแรกก็คือเราทดสอบความเบ้นะ ความเบ้ก็คือเรียกว่าค่า skewness นะคะ ค่า skewness เนี่ย ความเบ้เนี่ยกราฟเนี่ยมันอาจจะมีการ ถ้าเรามองดูกราฟนะคะ เป็นระฆังคว่ำเนาะ เป็นรูประฆังคว่ำเนี่ย กราฟมันอาจจะมีการเบ้ไปทางซ้ายนะคะ หรือว่าเบ้ไปทางขวาได้นะ ความเบ้นะคะ สมมติว่าความเบ้เนี่ยมีค่าเป็นบวกนะ สมมติเราให้อยู่จุดตรงกลางเนี่ยก็คือศูนย์นะคะ สมมุติว่าความเบ้เนี่ยมากกว่า ศูนย์ นะคะ ความเบ้เนี่ยเบ้ไปทางเนี้ยมากกว่า ศูนย์ นะคะ หางขวาเนี่ยนะคะ หางขวาเนี่ยจะยาวนะ อ่า นะคะ ถ้าเบ้นะ ถ้าเบ้ ม เอ่อ มากกว่า ศูนย์ เนี่ยหางขวาจะ ยาว นะคะ แหมคุณคะ หางขวาจะยาวข้อมูลจะกระจุกตัวทางด้านซ้ายนะคะ เดี๋ยวหญิงจะให้ ให้ ให้มันแสดงนะ แสดงกราฟความเบ้ให้พวกเราดูนะ โดยใช้ AI นะคะ พวกเราจะได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นเนาะ สักครู่นะคะ อืม อา คุณจะให้มันแสดง อ่า ความเบ้นิดหนึ่ง อ่า เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะว่า อ่า เดี๋ยวให้ ให้มันสร้าง ให้ AI สร้างนิดหนึ่งนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีหนึ่ง ค่าความเบ้นี่อาจจะมีค่ามากกว่า ศูนย์ หรือว่าน้อยกว่า ศูนย์ หรือว่าไม่มีความเบ้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูรูปกราฟกันนะคะว่า เอ่อ เนาะ มันจะแสดงผลนะคะ ความ ความเบ้เนี่ยยังไงเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดว่าข้อมูลมีการแจกแจงแบบปกติอะค่ะ ข้อมูลเนี่ยจะอยู่ในช่วงของ ลบสาม ถึงบวกสาม เนาะ ลบสาม ถึงบวกสาม สำหรับค่าความเบ้นะคะ ทีนี้นะ เราลองมาดูนิดหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราแสดงกราฟนะคะ เป็นรูประฆังคว่ำแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าข้อมูลเนี่ยมีการแจกแจงแบบสมมาตรเนาะ แบบสมมาตรก็คือยังไงคะ แบบสมมาตรก็คือว่าเป็นรูประฆังคว่ำที่สวยงามนะคะ หางทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเนี่ยเท่ากัน นั่นก็หมายความว่าค่าเฉลี่ย ค่ามัธยฐาน แล้วก็ค่าฐานนิยมเนี่ยอยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงกลางพอดี แต่ถ้าเกิดมีการแจกแจงแบบเบ้ขวานะ ก็คือค่าเฉลี่ยเนี่ยนะจะมากกว่าค่ามัธยฐาน แล้วก็ค่าฐานนิยมเนาะ มันก็จะเบ้ขวานะคะ คือค่าเฉลี่ยแทนที่จะมัน มันจะอยู่ตรงกลางเนาะ มันก็จะอยู่ไปทางขวานะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูซิ สร้างเสร็จหรือยัง อ่า นะ เราลองมาดูนะคะ อ่า เนี่ย อ่า คุณจะโชว์ให้ดูนะคะ อ่า มาดูค่าความเบ้กันนิดหนึ่ง ลืมสร้างภาพให้พวกเราดู อ่านะคะอ่าลองดูนะคะ เนี่ยค่ะคือค่าความเบ้เนาะที่ที่บ่งบอกนะคะ ที่บอกว่าข้อมูลของเราเนี่ยนะข้อมูลของเราเนี่ยมีการ อ่ากระจายตัวหรือว่าการแจกแจงแบบไหน เราลองดูนะคะค่าความเบ้เนาะ อ่า สมมุติว่าเนี่ยค่ะ สมมุติว่าเนี่ยค่าความเบ้ก็คือค่า skewness นะ ค่ามากกว่าศูนย์หางขวาเนี่ยนะคะ หางขวาเนี่ยจะยาวเนาะ ข้อมูลจะกระจุกตัว อ่า กระจุกตัวแบบนี้ ด้านซ้ายแบบนี้ นะคะ เช่นรายได้ประชากรราคาบ้านความมั่งคั่งนะคะ ถ้าความเบ้เป็นบวกเนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยนะคะจะมากกว่าค่ามัธยฐานแล้วก็ค่าฐานฐานนิยมนะ ข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ย อาจจะมีค่าสูงผิดปกติบางประเภทนะ อันนี้มีการ อ่าไม่มีความเบ้นะก็มีการแจกแจงแบบปกตินะคะ แต่ถ้าเกิดว่าความเบ้เป็นลบเนี่ย นะข้อมูลความเบ้เป็นลบเนี่ย ข้อมูลเนี่ยจะกระจุกตัว โอ้ เอ่อโทษทีนะอันนี้กระจุกตัวทางซ้ายนะ ถ้าความเบ้เป็นบวกเนี่ยกระจุกตัวทางซ้าย ถ้าความเบ้เป็นลบกระจุกตัวทางขวาแหมพวกเราก็ลองดูภาพแล้วก็จินตนาการ เอาแล้วกันนะคะ คือเขาบอกว่ามันมันต้องอย่างนี้ค่ะ มันมันซ้ายมือของเราแต่ว่าขวามือของภาพอะ นึกออกไหม คือเวลามันแสดงอะซ้ายมือของเราแต่ว่าขวามือของภาพอะอันเนี้ยข้อมูลกระจุกตัวทางซ้ายถ้าเราหันกลับมาเนี่ยเรามีความรู้สึกเอ้ยมันเป็นทางขวานะแต่เราลองหันหน้ากลับมานะคะก็คือว่าข้อมูลเนี่ยจะมีการกระจุกตัวทางซ้ายนะคะก็คือให้มันหันหน้ามา เนาะอะทีนี้ข้อมูลกระจุกตัวทางด้านขวานะคะก็เหมือนกับว่าเอ๊ะมันซ้ายนี่เราก็หันหน้ากลับมานะก็คือข้อมูลกระจุกตัวทางขวานั่นเองนะอันนี้การตีความของค่าความเบ้นะคะ ถ้าเกิดว่าค่าความเบ้เป็นลบเนี่ย ค่าเฉลี่ยนะจะน้อยกว่าค่ามัธยฐานแล้วก็ค่าฐานนิยมนะอืม โอเคนะคะ ทำไมความเบ้ถึงสำคัญนะเพราะว่าความเบ้เนี่ยช่วยในการเลือก อ่าการใช้สถิติที่เหมาะสมนะคุณเนี่ยเพิ่งมาจากอบรมนะเมื่อคืนมาดึกมากเลยเนาะ ว่าจะไม่ได้ไลฟ์สดให้พวกเรานะก็แบบว่าเอ๊ะ ไลฟ์สดสักหน่อย <laughs> นะคะตื่นมาเนี่ยเนาะไม่ทันทำอะไรดีนะไลฟ์สดให้พวกเราอาจจะเมาๆนิดหนึ่งอะทีนี้เรามาดูค่าความโด่งเนาะค่าความโด่งเนี่ยคืออะไรก็คือค่าความโด่งเนี่ยคือวัด วัดยอดแหลมอะค่ะยอดของมันเนี่ยยอดของมันเนี่ยเป็นตัววัดความสูงและก็ความแหลมของการกระจายนะคะ เรามักจะให้ค่า Kurtosis เนี่ยนะ ถ้ามีการแจกแจงแบบ แบบปกติเนี่ยเท่ากับ สาม นะ คือมันควรจะอยู่ในช่วง ลบสาม ถึง บวกสาม ก็จะมีรูปแบบของประเภทของความโด่งนะ เรามาดูความโด่งนิดหนึ่งนะ เรามาดูความโด่งนิดหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ อ่า เนี่ย เรามาดูความโด่งนิดหนึ่ง เมื่อกี้เนี่ยเราดูความ ความเบ้ใช่ไหม นี่ความโด่งนะ ความโด่งนี่คือ Kurtosis เมื่อกี้เนี่ยความเบ้เนี่ยคือ Skewness เนาะ อ่า อันนี้เราดูความโด่ง ความโด่งก็คือว่าถ้ายอดสูงแหลมนะคะ มี outlier เยอะมาก ยอดสูงแหลมหางหนา <laughs> นะ เราลองดูนะ มี outlier เยอะมาก แต่ว่าเวลาเราทำจริง ๆ เนี่ยเราก็ตัด เอ่อ outlier ออกเสียก่อนนะ Mesokurtic นะคะ การแจกแจงแบบปกตินะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือ เอ่อ แบนราบนะคะ มี outlier น้อยนะ เออ นะ อ้าว เราลองดูนะว่ากราฟของเราพอเราเอามา พล็อตเป็นข้อมูลเนี่ย มีค่าความโด่งแบบไหนนะ เออ สูงมากก็ outlier มากนะคะ สูงน้อยก็ outlier น้อยนะเขาบอกเนาะ อืม อันนี้ก็คือค่าความโด่ง ทีนี้เราก็มาดูนะคะ เรามาดูการวิเคราะห์นิดหนึ่งว่า เอ๊ะ เราจะวิเคราะห์ยังไงนะ เราก็ทำการทดสอบนะคะ วิธีการทดสอบเราก็ให้ AI เนี่ยแหละค่ะ หา หาอะไรคะ หาค่า Skewness Kurtosis แล้วก็ Standard Error ของทั้ง สอง ค่า เปรียบเทียบกับค่าวิกฤตนะคะ โอ้ พอ พอพูดถึงอะไรนะ สถิติเนี่ยพวกเราก็มึนตึ๊บเนาะ เออ นะคะ ซึ่งค่า C เนี่ยไม่ควรเกินช่วงบวกลบ หนึ่งจุดเก้าหก นะ หรืออัลฟาเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรือบวกลบ สองจุดห้าแปด อัลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ อ่า นี่การคำนวณค่า Z score เนาะ เราก็มาคำนวณค่า Z score ด้วยนะ โดยใช้กฎทั่วไปนะ อ่า เช่น Skewness อยู่ในช่วง ลบสอง หรือเอา เราอาจจะแบบ เราไม่อยากมึนตึ๊บกับพวกนี้เนาะ เราไม่อยากมึน มึนตึ๊บกับพวกนี้เนี่ย เราก็สามารถที่จะดูว่าค่า Skewness เนี่ยอยู่ในช่วงไหน แล้วก็ค่า Kurtosis อยู่ในช่วงไหนก็ได้นะ โดยทั่วไปเนี่ยคุณหญิงก็แบบยึดหลักว่า อะ บวกสาม ลบสาม แล้วกันเนาะ เออ นะคะ มันก็เหมือนกับคัดกรองไปได้ช่วงหนึ่ง คัดกรองไปได้ช่วงหนึ่ง เดี๋ยวคุณหญิงจะให้ AI ลองยกตัวอย่างดูนะ วิธีการทดสอบ นะ อ่า อ่า คุณหญิงจะให้ AI อ่า ให้ AI แสดงตัวอย่างวิธีการทดสอบ เดี๋ยวจะลงภาพไว้ให้ในทางแฟนเพจนะ อืมนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง อ่าทีนี้เรามาดูกันต่อ มาดูกันต่อนะคะเอ่อเวลาเราให้ AI ทดสอบเนี่ยเราก็มีข้อมูลเนาะเราก็มีข้อมูลตารางใน Excel นี่ค่ะ มันก็ทดสอบง่ายๆเลยเนาะเราไม่ต้องแบบอะไรยุ่งยากนะคะ ยุ่งยากนะคะนี่ตัวอย่างคะแนนทดสอบนะ ตัวอย่างคะแนนทดสอบนะคะเราเขาก็เอาคะแนนทดสอบมานะว่าอ่าคะแนนทดสอบเนี่ยคะแนนคะแนนเนี่ยอยู่ในช่วง แปดสิบ ถึง ร้อย มีจำนวน ห้า คน คะแนนอยู่ในช่วง เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า นะคะ สิบห้า คน คะแนนอยู่ในช่วง หกสิบ ถึง หกสิบเก้า เนี่ย ยี่สิบ คนนะคะแนนอยู่ในช่วง ห้าสิบ ถึง ห้าสิบเก้า เนี่ย แปด คน แล้วก็คะแนนอยู่ในช่วง ศูนย์ ถึง สี่สิบเก้า เนี่ย สอง คนนะคะอ่านะเขาก็ทำการทดสอบผลปรากฏว่าค่า skewness เท่ากับ ศูนย์จุดสาม ค่า kurtosis นะคะเท่ากับลบจุดเอ่อศูนย์จุดห้า หมายความว่าถ้าเกิด สอง ค่านี้เข้าใกล้ศูนย์เนี่ย มันใกล้เคียงกับการแจกแจงแบบปกตินะอ่าค่า Z score นะคะเอ่อค่า Z skewness เท่านี้นะเขาก็เอามาหารกันนะอ่าแล้วก็ค่า Z kurtosis เท่านี้นะเราก็อยากหาที่มาใช่ไหมอ่าค่อยไปหาเพิ่มเติมนะคะค่อยไปหาเพิ่มเติมนี่เขาก็วิเคราะห์ให้ก็ดูอันนี้คร่าวๆก็มีการแจกแจงแบบปกติแล้วเนาะแต่ทีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ภาพนะอธิบายภาพประกอบได้ว่าเฮ้ยมันมีการแจกแจงแบบปกติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็สามารถที่จะนำให้ AI เนี่ยพล็อตกราฟดูได้นะว่ามีการเบ้ซ้ายเบ้ขวาหรือว่ายังไง ทีนี้อันเนี้ยมันเป็นการทดสอบเบื้องต้นเนาะการทดสอบเบื้องต้น เราเนี่ยสามารถที่จะใช้นะคะใช้สถิติตัวอื่นควบคู่กันเพื่อต้องการความแม่นยำได้มากขึ้นนะคะเช่น Shapiro-Wilk นะ Kolmogorov เอ่อ Smirnov เป็นต้นเนาะอันนี้เราก็สามารถจะใช้ควบคู่กันได้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกนิดหนึ่งนะคะว่าอ่ะนะแสดงให้เราเห็นได้ยังอ่าเราลองดูอ่านะวิธีการทดสอบนะสมมุติเราจะอ่าวิธีการทดสอบอ่าเดี๋ยวให้ดูนะให้ดู Copy link อ่านะคะเรามาดูวิธีการทดสอบด้วย Skewness and Kurtosis นะคะ เราก็หาค่านะหาค่า Skewness and Kurtosis นะและ Standard Error ของทั้งสองค่า พวกเราอยากเห็นวิธีใช่ไหมนะใครอยากเห็นวิธีนะช่วยบอกหน่อยนะคะ ช่วยบอกหน่อย ว่าอยากดูวิธีค่ะ จะยกตัวอย่างใช้ AI เนาะพวกเราใช้ AI นะคะสมมุติเราบอกว่าเนี่ยความสูงนะ ความสูงสมมุติเราเก็บข้อมูลความสูงแล้วกันเนาะ ความสูง นะ ใครอยากเห็นนะ อ่า ช่วยบอกหน่อย ยกตัวอย่าง นะ กดเลข เก้า มาก็ได้นะคะ อยากเห็น อะไรอย่างงี้นะ อา ที่ถึงจะให้ จะทำให้พวกเราดูอะค่ะ จะยกตัวอย่างให้ดู หนึ่งหกห้า อืม อืม สัก สามสิบ รายเนาะ ได้ยังสัก สามสิบ ราย สมมุติว่าเราได้ค่า อันเนี้ยนะคะ เราแค่ได้ค่าความสูงเนาะ ครูหญิงอาจจะแบบ อืม เมา ๆ นิดหนึ่งนะเช้านี้เนาะ กลับมาดึกเมื่อคืน อะ อันนี้นะคะเรา เรามีค่าความสูงเนาะ เรามาดูประกอบกันนะคะ เรามาดูประกอบกันก็คือว่า เราจะทำการทดสอบเนาะ ทดสอบ อ่า ค่า อ่า ทดสอบ normality นะคะ ด้วยค่า skewness กับ kurtosis นะคะ อย่างแรกก็คือคำนวณค่า skewness และ kurtosis ของทั้ง สอง ค่านะคะ ทั้ง สอง ค่า อ่า แล้วเรามาดูนะคะ อันนี้จำนวนกลุ่มตัวอย่าง ร้อย คนนะ อะ เรามาดูตัวอย่างจริงดีกว่านะคะ อะ สมมุติว่าเรามีข้อมูลอยู่ ข้อมูลในไฟล์ Excel เนี่ยความสูงกี่คนเนี่ย สาม อ่า สาม เข้ามาสักหน่อย อืม นะคะ อ่า เรามีความสูงอยู่แค่นี้นะคะ เราก็ทำการบอกว่าอะไรคะ อันดับแรกนะคะ เราก็คลิกข้อมูลเข้าไปค่ะ คลิกนะคะ คลิกข้อมูลเข้าไปเสร็จนะคะ ให้เราใส่ colon เนาะ ใส่ colon นะคะ แล้วก็วางนะ วางความสูงของเราทั้งหมดอะค่ะ เพื่อเราจะหาค่า skewness แล้วก็ kurtosis เนาะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็คือว่าเราลองมาดูนะคะ เราลองมาดู อ่า ทีนี้เนี่ย อ่า ทีนี้เขาบอกว่าไง ให้ดูประกอบนะคะคำนวณค่า Skewness กับ Kurtosis และ Standard Error ของทั้งสองค่านะคะ เราก็สั่ง AI นะคะ ด้านหน้า colon นี่คือคำสั่งหลัง colon นี่คือเนื้อหา เราก็บอกว่าเนี่ยช่วยคำนวณนะคะอ่าเนี่ยคำนวณค่า Skewness Kurtosis และ Standard Error ของทั้งสองค่านะคะ คือ AI เนี่ยค่อนข้างเก่งมากเนาะ อะไรที่สามารถที่จะวิเคราะห์ด้วย Excel ได้เนี่ยตอนนี้ AI ค่อนข้างมีความแม่นยำสูงนะคะ ในการวิเคราะห์ทางสถิตินะ ยกเว้นอะไรที่วิเคราะห์ด้วย Excel ไม่ได้เนี่ย AI ก็อาจจะทำไม่ได้เนาะ เราอาจจะต้องใช้สถิติขั้นสูง แต่ว่าไอเนี้ยมันเป็นแบบขั้นพื้นฐานที่มันไม่ได้ยากมากเนาะ ไม่ได้ยากมาก มันก็สามารถที่จะคำนวณได้นะคะ เดี๋ยวเรารอกันสักนิดหนึ่งนะ อืม เรารอกันสักนิดหนึ่งนะคะ พอเราออกค่านี้นะคะ เราก็คำนวณค่า แปลงค่า Skewness กับ Kurtosis เนี่ยเป็น Z-score เพื่อเปรียบเทียบกับการแจกแจงแบบปกตินะคะ หลังจากนั้นเราก็เปรียบเทียบกับค่าวิกฤตนะ ค่าวิกฤตก็คือมี สอง ค่า เรากำหนดค่านัยสำคัญที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรือเอ่อ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ อ่า นะ อ่า เนี่ย เราก็ดูว่าถ้าเกิดว่าค่า Skewness อยู่ในช่วง ลบสอง บวกสอง นะ ก็ผ่านนะ อันนี้ก็อยู่ในช่วง ลบเจ็ด บวกเจ็ด ก็ผ่านนะ ใกล้เคียงกับปกติ อ่ะ เราลองมาดูนิดนึง อาจจะใช้เวลานิดนึง อ่า ระหว่างรอเวลาก็ทักทายกันหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสิริลักษณ์นะคะ คุณมาริสาเนาะ อ่า นะคะ โทษทีนะคะ หายไปหลายวันนะ แต่คุณรู้ว่ามีแฟนคลับที่ดูอยู่ เอ๊ะ ครูหลิน เอ่อ ไลฟ์สดหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะ ไลฟ์สดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะลงภาพนี้ค่ะ ภาพเนี้ยเนาะ ให้ทาง เอ่อ แฟนเพจนะคะ เพื่อไป ไปเรียนรู้เพิ่มเติมเนาะ เรียนรู้เพิ่มเติม ไหนละ หาเสร็จได้ยังเนี่ย หานานนานรอสักครู่นะคะ มีคนบอกว่า มีคนถามว่าคุณไปสอนนะ คุณไปสอนนะ เขาบอกว่า เฮ้ย ทำไมเราไม่หาค่าไอ้นี้ไปเลยนะ Shapiro-Wilk หรือว่า Kolmogorov Smirnov อะไรอย่างเงี้ย ก็คือว่าเราสามารถที่จะสแกนเบื้องต้นได้นะคะ ในส่วนของค่า Skewness กับ Kurtosis อะ สแกนเบื้องต้นได้ว่า ว่าอะไรนะคะ ว่ามีการแจกแจงแบบปกติหรือไม่คร่าวๆเนาะ อ่า เห็นไหมคะ มันก็จะทำ ทำการคำนวณให้เรา อืม อืม นะคะ เดี๋ยวคุณจะอธิบายให้พวกเราดู โอเค เรามาดูกันนะคะ เรามาดูกัน เมื่อกี้เนี่ยครูหลินยกตัวอย่างข้อมูลความสูงเนาะ ความสูง คือเวลาพวกเราจะทดสอบอะค่ะ พวกเราต้องใส่ใน Excel เนาะ ถ้าเราทดสอบด้วย AI เนาะ ยกเว้นว่าพวกเราไปทดสอบด้วยโปรแกรมอื่นก็เรื่องของเราแล้วล่ะนะคะ เพราะว่า อ่า ครูหลินเนี่ยจะสอนแบบเข้าใจง่าย ๆ นะในทางสถิตินะคะ อ่า ก็ใส่ข้อมูล Excel เนี่ย อันนี้ข้อมูลก็เป็นความสูงถูกไหม พอข้อมูลเป็นความสูงเนี่ยเราก็ให้ AI นะคะว่า วิเคราะห์ข้อมูลความสูงของพวกเราเนี่ยทั้งหมดนี้ ผลปรากฏว่านะคะค่าสถิติพื้นฐานก็คือค่าเฉลี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสามห้า ค่าความแปรปรวนของข้อมูลหรือที่เรียกว่าค่า variance เนี่ย สองร้อยสิบห้าจุดห้าเจ็ด นะคะ แล้วก็ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ก็คืออยู่ที่ สิบสี่จุดหกแปด เซนติเมตรเนาะ อ่า ทีนี้เรามาดูนิดหนึ่ง เราก็มาทำการคำนวณเนาะ AI ก็จะคำนวณให้เราเลย คำนวณค่า Skewness กับค่า Kurtosis นะคะ คำนวณให้เรา พอคำนวณให้เราเสร็จนะคะ คำนวณให้เราเสร็จเนี่ยก็จะพบว่าค่า Skewness เท่ากับเนี่ย ศูนย์จุดสองเก้า นะคะ ค่า Kurtosis เท่ากับ สองจุดหกศูนย์ อันที่ สอง ค่า Standard Error นะคะ Standard Error ของค่า Skewness กับค่า Kurtosis เนาะ จะเห็นว่า อ่า ค่า Standard Error เนี่ยออกมานะ AI ก็ทำการคำนวณให้เราเนี่ย ศูนย์จุดสี่สาม แล้วก็ ศูนย์จุดแปดเจ็ด หลังจากนั้นค่ะ เราก็คำนวณค่า Z score นะคะ Z score ก็ อ่า ก็จะออกมานะ ก็คือเอาค่าความเบ้กับค่าความโด่งเนี่ยมาหารด้วยอะไรคะ หารด้วยค่า Standard Error ของทั้ง สอง ค่า มันก็จะอยู่ในช่วง ศูนย์จุดหกหก นะกับ สองจุดเก้าหก ทีนี้เรามาทดสอบที่ระดับความเชื่อมั่นนะคะ ทดสอบค่า Skewness นะคะ พบว่าค่า Z score ของค่า Skewness เนี่ยน้อยกว่าเท่ากับ หนึ่งจุดหกเก้า นะคะ เกณฑ์นะคะ น้อยกว่าเนี่ย อ่า ผ่าน ค่า Kurtosis มากกว่า หนึ่งจุดหกเก้า ไม่ผ่านนะคะ ข้อมูลไม่มีการแจกแจงแบบปกตินะ ทีนี้ถ้าที่ระดับความเชื่อมั่นนะ ที่ระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็พบว่าอันเนี้ยผ่าน แต่ว่าค่าความโด่ง ค่าความโด่งเนี่ยไม่ผ่านนะ ข้อมูลไม่มีการแจกแจงแบบปกติ อ่า นะ แต่เวลาเราตีความผลลัพธ์อะ ถ้าเราตีความบางทีเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นการคัดกรองเบื้องต้นไง คัดกรองเบื้องต้นใช่ไหม แต่พอเราตีความลึก ๆ เนี่ย เอ่อ เราก็อาจจะอนุโลมได้นะว่า ถ้าเกิดว่าเราดูเฉพาะค่า Skewness เนี่ย ศูนย์จุดสองเก้า เก้าสี่หนึ่ง เนี่ย ข้อมูลเบ้ทางขวาเล็กน้อยนะคะ หางขวายาว มีการกระจุกตัวทางซ้าย คนส่วนน้อยมีความ ที่มีความสูงมาก ความเบ้ไม่มากนัก ใกล้เคียงนะคะ ค่า Kurtosis นะคะ น้อยกว่า สาม มีลักษณะของ นี่ค่ะ Platykurtic นะคะ คุณหญิงอาจจะอ่านผิดก็ได้นะ <laughs> เอาเราลองดูนะค่านี่มีลักษณะแบบนี้ อ่า มีลักษณะแบบนี้นะ มีลักษณะแบบนี้เป็นยังไง อ่า ยอดแบนกว่าปกติ หางแบนกว่าปกตินะ มี outlier น้อยกว่าปกติ มีการกระจายของข้อมูลสม่ำเสมอเนาะ เป็นลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าผ่าน ถ้าเราดูเฉพาะ สอง ค่าก็ถือว่าผ่าน แต่ถ้าเราดูลึกๆก็อาจจะไม่ผ่านนะคะ ก็คือว่าอะถ้าเราข้อมูลไม่ได้ซีเรียสมาก ก็ถือว่าผ่านใกล้เคียงกับปกตินะคะ อืม ความขัดแย้งนะเห็นไหม มันก็จะมีความขัดแย้งอยู่นะเขาก็พบว่าค่า Kurtosis เนี่ยที่มีค่า Z score สูงเกินไปนะคะ Z score test ไม่ปกติ อ่า นะ นะ แต่ว่า rule of thumb เนี่ยนะ ถ้าเราใช้กฎของ rule of thumb เนี่ย ก็คือกฎตามนี้อะมันมีการแจกแจงแบบปกติที่มันผ่าน คำแนะนำก็คือ เอ่อ เราอาจจะเพิ่มข้อมูลเนาะ เพื่อให้มันมีการแจกแจงแบบปกตินะ หรือถ้าเราต้องการความแม่นยำมาก เราก็ไม่ควรใช้สถิติ เอ่อ parametric นะคะ อาจจะใช้ non parametric ไปเลยนะ เช่น Mann Whitney U test แทน T test นะ Kruskal Wallis test แทน ANOVA Spearman correlation แทน Pearson correlation นะคะ อ่า หรือเราอาจจะแบบว่า transform ข้อมูลนี้ก็เป็นสถิติขั้นสูงเนาะ เราก็ดูว่า เอ๊ะ เราจะ อ่า เราจะใช้กฎไหนเพื่อให้มันผ่าน ถ้าเราใช้กฎ rule of thumb เนี่ยผ่าน แต่ถ้าเกิดว่าเราคำนวณค่า Z score test เนี่ยนะ คำนวณค่า Z score เนี่ยก็อาจจะไม่ผ่านนะ ไม่ผ่านเนาะ เราก็อธิบายว่า เออ เราใช้กฎไหนนะ เราใช้กฎไหนในการ เอ่อ ในการบอกว่ามันผ่านหรือไม่ผ่านเนาะ โอเคไหมคะ โอเคเนาะ อ่า มีคำถามเข้ามาไหมคะ วันนี้ก็อธิบายกันคร่าวๆนะ หลายท่านอาจจะปวดหัวมึนตึ๊บนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับสถิติเนาะ วันไหนที่พูดสถิติเนี่ยทุกคนจะแบบว่า โอ๊ย มึนๆๆนะ ครูหลินก็มาสถิติยามเช้า ครูหลินก็ชักมึนเหมือนกันเนาะ <laughs> กลับดึกมากเลยนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าชาวกรุงเทพเจอกันเนาะ ชาวกรุงเทพเจอกัน ไม่ใช่อาทิตย์หน้า วันศุกร์นี้นะคะ ถึงอาทิตย์หน้าเนาะ อาทิตย์หน้าเลยนะ ไปสอนที่กรุงเทพค่ะ โอเค มีคำถามเข้ามาไหมคะนะ สวัสดีค่ะ คุณมาริสานะคะ คุณศิริลักษณ์เนาะ ก็ยังไงก็กดแชร์เนาะ กดแชร์นะ ฝากกดแชร์นิดนึง แชร์ไปไหนแชร์ให้ตัวเองนั่นแหละเข้ามาเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะลงกราฟนี้ให้เนาะ กราฟนี้ให้ในแฟนเพจ ทำวิจัยจบง่ายเสร็จเร็วนะคะ ก็จะมีความรู้ทุกๆวันนะคะ นะเนี่ยเห็นไหมอธิบายเนี่ย อธิบายเนาะ มีความรู้ตอนนี้ลงความรู้ทุกสองชั่วโมงเลยค่ะ อยากให้พวกเราเนี่ยได้เรียนรู้เข้าใจเยอะๆ พวกเราก็ติดตามอ่านเนาะ ติดตามอ่าน โอเคค่ะ ถ้าไม่มีคำถามนะคะ สำหรับวันนี้ก็โอเคเนาะ โอเคนะคะ ลาไปก่อนนะคะ ค่อยเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ